สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้วันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนะครับ ไม่กี่วันก็จะหมดสิงหาไปแล้วนะ ต้องบอกกันว่า คลิปนี้เนี่ยอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าผมไม่มีขาถือนะครับ เนื่องจากว่าผมทำมันหักตั้งแต่วันที่ไปรับมอเตอร์ไซค์เฮ้ยวันที่ไปรับรถ ที่นครไทยผมไปวางขาเนี่ยอยู่บนเบาะนะครับ แล้วทีนี้พอผมไป ชนจักรยานนิดนึงเนี่ย ขากล้องแม่งก็หล่นลงมานะครับ กล้องไม่เป็นไรเลยครับ แต่ไอ้ขา housing มันหักนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับกำลังเดินทางไปที่ร้านที่ชื่อว่า Sixty Bike Service นะครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เป็นแบบรุ่นพี่คนสนิทของน้องไตรต้อน ซึ่งไตรต้อนเนี่ยก็มีบทบาทในชีวิตผมค่อนข้างเยอะในเรื่องของจักรยานแล้วก็มอไซค์นะครับ พอเป็นจักรยานเนี่ยน้องมันก็เคยปั่น fixed gear มาด้วยนะครับทำให้น้องมันมีประสบการณ์ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจรู้จักจักรยานดีพอสมควรนะครับ คือตอนนี้ความลึกของผมเนี่ยไปไกลกว่าพี่แว่นแล้วนะครับพี่แว่นแกก็แค่ปั่นจักรยานออกกำลังกายผมเริ่มมองว่ามันเป็นเรื่องของ item ในชีวิตแล้วตอนนี้นะครับ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ของมันราคาค่อนข้างสูงนะฮะสำหรับจักรยาน ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่ารถผมมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ หลักๆก็จะมีคลีท แล้วก็วันนี้เนี่ยจะรับช่วงต่อล้อคาร์บอน Vision V จากน้องไตตอนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าพอใส่ล้อคาร์บอนไปแล้วเนี่ย จากรถราคาหลักหมื่นเนี่ย มันจะดูแบบว่าดูแพงขึ้นไหมนะครับ เมื่อวานนี้ลองใส่ล้อหน้าดูนะ ผมบอกเลยว่าหล่อสัสๆนะครับ ทำให้ต้องเสียทรัพย์กันอีกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปดูฮะ เดี๋ยวจะพาดู ร้านที่ชื่อว่า Sixty Bike ด้วยนะครับ เป็นร้านของพี่คนหนึ่งของไตตอนนะ แล้วก็จะดูว่าเขามีอะไรขายบ้างในร้านนะครับ แล้วก็วันนี้ผมกับไตตอนเนี่ย จะอัปเดตอะไรกันบ้างครับ ไปดูครับ นี่ครับ ร้านพี่ Sixty Fixie นะครับ The Sixty Service นั่นเอง เข้ามาตามหมุดอาจจะงงๆหน่อยนะ มันต้องเลยหมุดมาอีกนิดนึง เข้ามาก็จะมีพี่เขาเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านไฟพูด เป็นบ้านพี่เขาเลยนะครับ อันนี้คือรถน้องไตรตอนนะครับ เป็น BMC นะ รุ่น SLR เหรอ 01 ใช่ป่ะตอน ผมชอบตรงคำว่ามัน Swiss Design and Development เนี่ย คือไตรตอนเนี่ยได้คันนี้มาจากรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งซื้อจากนครไทย BIKE เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ คือได้ของแต่งมาครบ ไม่ว่าจะล้อแต่งหรือไม้อะไรพวกนี้นะครับ ของดีหมดเลย ชุดปั่นอาร์ติก้านะครับ ถือว่า รุ่นท็อปทีเดียวนะครับตัวนี้ ก็เลยถอดล้อออกนะครับ ซึ่งตอนไตตอนเนี่ยมันมีความหลังกับล้อซิปสมัยวัยเยาว์ก็เลยไปหาซื้อล้อซิปมาครับนี่ อุ้ย สวยจริงความแจ๋วของล้อซิปเนี่ยคือมันจะเป็นลายของมันใช่ไหมตอนโดดเด่น
นั่นนะ ใช่ลายผิวลูกกอล์ฟ
อ๋อ ผิวลูกกอล์ฟอันนี้เป็นรุ่นอะไรฮะซิป
ไฟสไตล์
ไฟสไตล์ส่วนของผมนี่มันเป็น Vision V ป่ะ
Metron 40 ปืนเซรามิก
รัดมากับยางคอนติกลางปรี 4,000 นะครับ ถือว่าเอาเรื่องทีเดียวนะ อันนี้มันถือเป็นตัวโหดยังวะตัวนี้
ออฟไลน์แล้ว
ก็ใช้ได้อยู่แล้ว
ออฟไลน์แล้วนี่ไง ดูดุมเป็นคาร์บอนเห็นปะ เห็นปะเห็นลายปะ
เออ
เห็นลายปะ สรุปรถผมใหม่ปะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวรอให้พี่เขาจัดการให้ อันนี้คือถ้าเป็นมือหนึ่งมันเท่าไหร่นะ ออกห้างตอนนั้น
complete เหรอ140,000
140,000
ใช่ complete
แล้วก็เขาก็มาเปลี่ยนล้อแต่งด้วย ก็คือเปลี่ยนเป็นล้อตัวนี้
ใช่ อันนี้
แล้วล่าสุดก็คือถอดออก
ใช่ไม่เอาใช่
ใส่ซิป เหตุผลที่ใส่ซิปนี่เพราะอะไรนะ
เด็กอยากได้อะไม่มีตังค์เมื่อก่อน
มันฝังใจแต่กูเข้าใจนะ feel เนี้ย
จริงมันไม่มีตังค์จริงๆช่วงนั้น
หลังๆมาเนี่ยกูซื้อยับหมดอะหมายถึงซื้อกินอะยอก <laughs> นี่น้องไตตันนะครับที่ผมบอกผู้ประการและคุณผมยังเป็นทางการ
คาร์บอน
ก็คือให้ล้อแล้วล่าสุดให้ฟรี
ได้ได้ได้ถ้าพี่อยากได้ได้ คาร์บอนอะไรนะ
ครับคุณกิม
อาเทก้านะเฮ้ยแต่เรือนไม้มันดูตัวจริงแล้วดูหรูสัตว์เลย
แม่หมด ก็8,900ไง
ธรรมดาที่ไหนไม่เคยมีธรรมดาอยู่แล้วนะสำหรับเด็กชายคนนี้คือนี่คือบรรยากาศร้านนะคือก็เป็นร้านที่ชิลๆนะเหมือนทำอยู่ที่บ้านแล้วก็ของเขิงเขาก็ไม่ได้อัปเดตมากแต่เน้นแบบทำงานได้จริงนะครับแต่รู้สึกว่ารถที่เขาขายแบบเป็นคอหลักสำคัญเลยคือหน้าตาแบบเนี้ยใช่ไหมเขาเรียกว่ารถอะไรนะ
ครับนี่คันนี้ล้อคาร์บอนยัด
เนี่ย
นี่ดูอันนี้ด้วย
ไม่ธรรมดานะเว้ยดูดิ option แม่งแน่นจัดเลยไม่ผมว่าผมซื้อจักรยานอย่างนี้ให้ไก่ปั่นดีกว่าวะ
ไซส์54 ด้วยนะ
มันพับได้ด้วยใช่ไหม
ไซส์54ด้วยนะใช่พับได้
10,000 กว่าบาทเอง
รอที่เด็ด
ของผมนี่คือต้องเปลี่ยนตัวผ้าเบรกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นของอะไรครับพี่
รู้สึกจะมีของ Envy
ก็ต้องเป็นผ้าเบรกที่ใช้กับล้อคาร์บอนใช่ไหมครับพี่
ใช่กั
เป็นเพราะอะไรเอ่ยเรื่องการเสียดสีปะ
บริมคาร์บอน
นี่อันนี้
มันเหมือนกับว่าถ้าใช้ standard มันสำหรับอลูอะมันจะแข็งเกินแล้วมันจะกินขอบ
ก็ทำให้เกิดรอย
ใช่
โอเคเดี๋ยวรอดูฮะตอนที่เสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่ครับอันนี้ยางของน้องไตตันนะ Continental Tubular Tire ชื่อรุ่นมันชื่ออะไรครับเนี่ยพี่ตี
Gator Skin
Gator Skin Sprinter Gator Skin นี่นะ ดูผิวอะ โอเค อย่างกับไอเนี่ยสายพานในรถเลยอะคล้ายๆกัน <laughs> มันเป็นรุ่นที่มีลักษณะพิเศษยังไงครับพี่อันนี้
ก็จริงๆเป็นนี่ถือว่าเป็นยังเป็นรอง top นะก็คุณภาพแข่งขันแหละ
มันเห็นเมื่อกี้ตอนที่พี่บอกมันมียางซ้อมยางแข่งด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ถ้ายางเกรดซ้อมมันจะเปลี่ยนวาล์วไม่ได้พอเปลี่ยนวาล์วไม่ได้เรามาใส่ล้อขอบสูงๆเงี้ยไม่ได้เพราะจุ๊บมันให้มาแค่นี้เอง
อ่า
เราต้องมาต่อ
อ๋อยางซ้อมคือหมายถึงปั่นบนเทรนเนอร์อย่างเงี้ยเหรอพี่
ออกมาอีก ไม่เชิงแต่ใช้ไม่ได้ใช้ในการแข่งขันนะเพราะว่ามันหนึ่งเลยข้อเสียเลยคือมันแตกง่ายด้วย
อ่า ใส่กับล้อซิปตัวนี้ สวยจริงซิปนะตัวจริงมาคืออันนี้ก็ feel เหมือนเราขี่ SC2 อย่างเงี้ยวะยางแข่งอ่ะ
ประมาณ
โอเคอันนี้คือของต้นนะก็ขึ้นแท่นรอใส่ล้อแล้วก็รอตั้งค่านะครับเดี๋ยวเจอกันที่ Skylane วันอาทิตย์ก็คือวันพรุ่งนี้แย่ ขอบคุณมากครับพี่ตี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ก็ อาจจะเข้ามายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าหมุดที่เขาตั้งไว้เนี่ยมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่คือมันก็อยู่ในซอยนั่นแหละ คือสมมติเรา search ใช่ไหม Sixty Bike Service ใช่ไหมครับ มันก็จะมาหมุดอยู่แถวๆโกดังด้านหน้านี้นะครับ แล้วขับเลยมาเรื่อยๆ เดี๋ยวโทรหาเบอร์พี่เขาก็ได้นะครับก็เลยจากโรงงานปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเล็กไปนะครับ แล้วเข้าหมู่บ้านไป พี่เขาอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านส่วนตัว แล้วก็เปิดพื้นที่ให้เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนแรกผมก็จะรีวิวรถที่บ้านเขาแหละครับ แต่ว่า location มันไม่ค่อยดีแล้วก็ร้อนมาก ตอนนี้คือผมบอกเลยว่าประมาณสัก 38 ได้มั้งครับสำหรับอุณหภูมิด้านนอกนะครับ แดดที่ลงมา เดี๋ยวเราจะไป เอารถลงแล้วก็รีวิวกันที่ลานจอดรถที่ตึก 101 True Digital Park นะครับ ที่ผมจะไปพากย์นะ ก็พอดีวันนี้มีงานพากย์ต่อด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ตึกแล้วเดี๋ยวดูว่ามีอะไรที่อัปเดตเข้าไปบ้างนะครับ เอาละครับผมก็เดินทางมาถึงที่ตึก True 101 True Digital Park นะครับ ก็จะมาพากย์ PUBG Mobile ต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแวะไปดูอัปเดตกันหน่อย เป็นความหล่อที่ หล่อขึ้นมาเยอะนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับบรรยากาศเก่าล้ออลูที่ติดตัว complete มานะ คือเอาจริงมันดูมีราคาขึ้นเยอะเลยนะครับล้อคาร์บอนตัวนี้จะชื่อว่า Vision Metron 40 คือเหตุผลที่อัพล้อเนี่ยเป็นเพราะว่าไตต้อนนะที่เขาถอดล้อตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวซิปนะครับ ผมเองก็ตั้งใจที่จะซื้อล้อไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนชุดเฟรมเปลี่ยน อุปกรณ์อื่นๆตามไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าล้อตัวนี้ก็จะตามไปด้วยนะครับก็ประมาณอย่างนั้น คิดว่า frameset S-Works เนี่ยน่าจะอีกไม่นานนะครับผม ส่วนที่อัปเดตมาเพิ่มเติมก็คือเรื่องของ cleat ครับก็ใส่ cleat ของ Shimano นะครับ105 มา รู้สึกก็จะเป็นตัว R 7000อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับผมใช้เป็นตัว Shimano นะครับไซส์ 46 นะ รุ่น RP9 นะครับพื้นเป็นคาร์บอนแล้ว แล้วก็ติด cleat สีเหลืองมานะครับ อัปเดตกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามาใส่ cleat แล้ว หลังจากใส่ไปแล้วนี่ก็รู้สึกว่าแม่งเทพขึ้นเยอะนะครับ เวลาปั่นแล้วก็ความมั่นใจในการออก speed ต่างๆ ตอนนี้เป็นอัปเดตคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้ไปก็น่าจะมีคลิปเกี่ยวข้องกับการออกไปปั่น คลิปต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆ ที่ผมไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีซื้อตัวคาดอกติด GoPro อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับวันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดชอบนะ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ ลืมครับ เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงนะ เขาเรียกว่าอะไร เสียงลูกปืนหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ เวลารีวิวเราก็ต้องฟังเสียงตัวนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับผม